เอ ไอ for You by ครูแดง เสนอ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษา อี พี หนึ่ง เลือกให้เป็นในยุค เอ ไอ
ในห้องสมุดของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มาลีนักเรียนหญิง ชั้นมัธยมปลาย กำลังนั่งพิมพ์รายงานวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งอาจารย์ของเธอ สมชายเพื่อนของมาลี เดินเข้ามาหามาลีด้วยความหงุดหงิด
สมชายคุณโอเคไหมดูเครียดเครียดนะ
มาลีถาม สีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด
โจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้เป็นไปไม่ได้
สมชายอุทาน หลังจากที่เขาใช้ เอ ไอ ตรวจสอบแล้ว
แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจการแก้ปัญหาเลย
สมชายยอมรับอย่างพ่ายแพ้ มาลีจึงแนะนำว่า
สิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจแนวคิด และวิเคราะห์ด้วยตัวของเธอเอง
ท่ามกลางความคึกคักของโรงอาหารโรงเรียน มาลีทำท่าทางตื่นเต้นพร้อมแสดงบันทึกการค้นคว้าของเธอให้สมชายดู สมชายฟังอย่างตั้งใจโดยขมวดคิ้ว ขณะพิจารณาสมุดบันทึกของเขาที่เต็มไปด้วยสมการที่ซับซ้อน มาลีเอ่ยขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาว่า
ฉันใช้ เอ ไอ เพื่อค้นหาแหล่งข้อมูล แต่ฉันต้องวิเคราะห์มันด้วยตัวเองเพื่อสร้างเป็นความคิดเห็นของฉันเอง
สมชายตอบอย่างครุ่นคิดว่า
ผมรู้แล้วว่าการคัดลอก เอ ไอ ไม่ได้ช่วยให้ผมเรียนรู้ได้ มันต้องใช้ความพยายาม แต่ก็คุ้มค่า
สมชายกล่าว พร้อมยืนยันถึงคุณค่าของงานของเขาเอง ลานโรงเรียนคึกคักไปด้วยนักเรียน พลังงานของพวกเขาสัมผัสได้ภายใต้แสงแดดอันอบอุ่น ขณะที่มาลีและสมชายเดินผ่านเพื่อนนักเรียน เสียงหัวเราะของมาลีดังขึ้น และพูดว่า
มันเยี่ยมมากที่ เอ ไอ ช่วยเราได้ แต่การมีความสัมพันธ์กับผู้คนก็สำคัญเหมือนกัน
สมชายพยักหน้าเห็นด้วย สีหน้าครุ่นคิด
ใช่แล้ว ปัญญาประดิษฐ์ไม่สามารถแทนที่มิตรภาพที่แท้จริง และปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ได้
ใช้ เอ ไอ อย่างชาญฉลาด และอย่าลืมที่จะคงความเป็นมนุษย์ไว้เสมอ
โลกหมุนเร็ว
สิ่งสำคัญในการใช้ เอ ไอปัญญาประดิษฐ์
เทคโน
คือต้องมีการวิเคราะห์คำตอบนั้นๆก่อนจะเชื่อหรือนำไปใช้
โลยีพาฝัน คลิกเดียวได้ทุกอย่างไม่ต้องฝันให้ไกล
กรุณากดไลค์ Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาด
แต่บางที
อี พีต่อไปนะคะ
ยิ่งได้คำตอบไว้
Thank you for watching.
กลับยิ่งลื มตัวเองไว้ข้างหลังจอ
Excuse me.
เอ ไอ อาจรู้ทุกอย่างแต่ไม่รู้ใจเรา มันให้ทางแต่ไม่รู้ว่าเราอยากไปไหน ใจยังจริงแม้ในยุคเอ อย่าให้สัญญานบทบังเสียงในใจ ใช้มันเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ให้คิดแทนชีวิตเรา ต้องเป็นเราที่เลือกเอง